มาค่ะที่ เอฟ สาม ค่ะ จะเป็นการเปิดปิดเลเซอร์ชี้เป้าของเรานั่นเองนะคะ เมื่อเรากดเปิดนะคะ เลเซอร์ชี้เป้าของเราก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้ค่ะที่หน้าที่สองนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะทิวนะคะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะ แนะนำว่าให้เปิด on ไว้ตลอดก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น จี พี ที สามศูนย์ศูนย์ห้า เอ็น มือ สอง ตัวนี้ค่ะค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่ปุ่มแรกก่อนนะคะ ปุ่มแรกนะคะ ปุ่ม power สีเขียวตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องกันค่ะ ค่ะเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะ ปุ่มถัดมานะคะ ปุ่มลูกดาวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มในการตั้งค่าต่างๆ นั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะเป็นการเปิดปิดไฟหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะที่ เอฟ สอง นะคะ จะเป็นการเลือกชนิดหน้าเป้านะคะ แบบปิดซึมและนอนปิดซึมนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะที่ เอฟ สาม ค่ะ จะเป็นการเปิดปิดเลเซอร์ชี้เป้าของเรานั่นเองนะคะ เมื่อเรากดเปิดนะคะ เลเซอร์ชี้เป้าของเราก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้ค่ะ ค่ะต่อมานะคะ มาดูกันที่ด้านบนตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการปรับความเข้มของแสงหน้าจอนะคะ โดยใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงในการปรับความเข้มค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการปรับความเข้มของเส้นสายใยตานะคะ โดยใช้ลูกศรนะคะชี้ซ้ายขวานะคะ ในการปรับความเข้มค่ะ หากเรานะคะกดที่ปุ่มรูปดาวอีกครั้งนะคะ ที่ เอฟ สอง นะคะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะ หรือว่า Tilt Sensor นั่นเองนะคะ แนะนำนะคะว่าให้เปิด on ไว้ตลอดการใช้งานตัวกล้องค่ะ ส่วนที่ เอฟ สาม นะคะ ก็จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้เป้าเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สี่ ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง พี พี เอ็ม นะคะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าของเรานั่นเองนะคะ หากเรานะคะเลือกยิงแบบปิดซึมนะคะ ให้เรานะคะมาใส่ค่าหน้าเป้า offset ของเรานะคะ ที่ปิดซึมตรงนี้นะคะ ว่าค่า offset ของเรานะคะ เป็น offset ที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ หากเป็นลบสามสิบนะคะ ก็ใส่เป็นลบสามสิบค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กด enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ Signal ตรงนี้นะคะจะเป็นการตรวจจับสัญญาณของเป้าปริซึมนั่นเองนะคะ หากพบสัญญาณเป้าปริซึมนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นแถบสีดำนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ พี พี เอ็ม นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมิต่างๆของตัวกล้องนั่นเองนะคะ หากเราตั้งค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ปุ่มต่อมานะคะ จะเป็นปุ่มลูกศรสามแฉกตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการวัดค่าพิกัดนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะปุ่มเมนูค่ะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเลือกเข้าใช้โปรแกรมหรือว่าคำสั่งต่างๆนั่นเองนะคะ สำหรับโปรแกรมและการใช้งานต่างๆนะคะ จะมาสาธิตในคลิปต่อๆไปค่ะ ต่อมาค่ะที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการวัดระยะนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะปุ่ม เอ เอ็น จี นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเคลียร์หน้าจอนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการออกจากคำสั่งหรือว่าโปรแกรมต่างๆนะคะ ถัดมาค่ะ อี เอ็น ที ค่ะ ปุ่มสีฟ้านะคะ จะเป็นปุ่ม Enter นะคะ ที่ใช้ตกลงในการเข้าใช้คำสั่งต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกันที่หน้าหลักบ้างนะคะ ในหน้าแรกนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะตรงกับคำสั่งศูนย์เซตนะคะ จะเป็นการเซตค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ ให้เป็นศูนย์องศา ศูนย์ศูนย์ลิปดา และศูนย์ศูนย์ฟีลิปดานะคะ ก่อนทำการเปิดฉากหามุมนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ จะตรงกับคำสั่งโฮนะคะ จะเป็นการล็อกค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะถัดมาค่ะที่ เอฟ สาม ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง H set นะคะ จะเป็นการเซตค่าองศาแนวราบของเรานะคะ ว่าเราต้องการให้มุมตรงนี้นะคะ เป็นองศาที่เท่าไหร่ค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สี่ ค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันในหน้าที่สองค่ะ ในหน้าที่สองนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ทิวนะคะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะ แนะนำว่าให้เปิดออนไว้ตลอดการใช้งานนะคะ ถัดมาค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง อาร์ อี พี ค่ะ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการวัดมุมซ้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สาม ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง V เปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนการอ่านค่าองศาแนวดิ่งของเราตรงนี้นะคะ จากองศาให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สี่ ค่ะ จะตรงกับคำสั่งเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันในหน้าที่สามต่อค่ะ ค่ะสำหรับในหน้าที่สามนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง H V Z นะคะ จะเป็นการเปิดสัญญาณแจ้งเตือนนะคะ ในการทำมุมทุกๆ เก้าสิบ องศานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สอง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง R slash L ค่ะ จะเป็นการเลือกเปิดหน้าซ้ายหน้าขวานะคะ ของค่ามุมองศาแนวราบของเราค่ะ ถัดมาค่ะที่ เอฟ สาม ค่ะจะตรงกับคำสั่ง ซี เอ็ม พี เอส นะคะ จะเป็นการเซตค่าองศาแนวดิ่งของเรานั่นเองนะคะ และที่ เอฟ สี่ ค่ะ จะเป็นการกดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ค่ะสำหรับหน้าหลักนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ สาม หน้านะคะ ค่ะและต่อมานะคะ ปุ่มตัวเลขและตัวอักษรตรงนี้นะคะ ก็ใช้ในการป้อนข้อมูลต่างๆ นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือปุ่มฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี พี ที สามศูนย์ศูนย์ห้า เอ็น มือ สอง ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ หนึ่ง สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ หนึ่ง หรือมือ สอง นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ